ประหยัดน้ำมันมากๆนี่ใช้มาใช้มาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ขึ้นถังเลย
อ่า ครับ
มันขับสนุก
อ่า
ในระดับหนึ่งนะมันไม่ใช่รถแข่งแต่ว่ามันวิ่งได้ขนาดนี้นี่ถือว่า สุดยอดแล้วลองดูอีกทีหนึ่งแปดสิบไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับว่าใช้เวลาที่เท่าไหร่
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Toyota Corolla Cross ใหม่คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราเอามาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากที่ได้ไปขับรวมๆกันกับเพื่อนๆแล้ววันนี้เป็นแบบ private test วันนี้เราจะเน้นๆเลยนะครับในการหาอัตราเร่งและการขับขี่ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร อัตราเร่งความสนุกสนานการขับขี่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นขอย้ำอีกนิดนึงก่อนว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ มีทั้งเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันแปดร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริดนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Toyota Corolla Altis และ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ แต่คันนี้เป็นแพลตฟอร์มตัวถังตัวเดียวกับ Altis นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นรถที่สูงขึ้น ขับสนุกไหม เป็นยังไง ขับแล้วอัตราเร่งเป็นยังไง จุดศูนย์ถ่วงต่างๆ ได้เปรียบเสียเปรียบกับรถคู่แข่งหรืออย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูกันครับว่าทำไมมิติตัวรถของ Corolla Cross กับ Altis นั้นมัน ถึงได้ยาวกว่ากัน นี่ครับ เราไปเฉลยฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์อยู่แค่นี้ ที่เหลือจากตรงนี้มานี่คือทำหน้าให้มันยื่นออกมาเพื่อรับกับไฟหน้านะฮะ แล้วก็ให้รถเนี่ยตัวถังมิติเนี่ยมันดูกว้างขึ้นและยาวขึ้น จริงๆแล้วแพลตฟอร์มเดียวกันแคบลงกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อทำแบบนี้แล้วห้องโดยสารก็จะกว้างกว่า กว้างขวางมี headroom legroom ที่กว้างนะครับ ส่วนที่เราดูเครื่องยนต์ว่าเฮ้ยมันดูต่ำลงไปไหมมันต่ำจริงๆนะครับ เพราะว่า ยกได้ยกแต่ตัวถังขึ้นมา เบาะนั่งก็เสริมขาขึ้นมาเพื่อให้รถมันเป็นทรงสูง แต่แพลตฟอร์มอย่าลืมว่ามันมาจากแพลตฟอร์มเดียวกับ Altis ดังนั้น จุดยึด เครื่องยนต์ต่างๆ เครื่องยนต์อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดียวกับ Altis ไม่ได้สูงกว่าเดิมมากมาย ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยมากกว่า Altis เพราะว่าล้อที่มันใหญ่กว่า เส้นรอบวงที่สูงกว่า ก็เลยทำให้รถมันสูงขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น เครื่องยนต์ก็จะดูต่ำลงไปนิดหนึ่ง จุดที่ได้กลับมาที่เป็นเครื่องยนต์อยู่อย่างเงี้ยก็คือ Center of Gravity นะครับหรือว่า ซี จี เนี่ยของจุดศูนย์ถ่วงรถเนี่ยต่ำลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าด้านหน้าเนี่ยก็จะ control ได้ดีขึ้นนะฮะดีกว่ารถ เอส ยู วี แบบสูงๆ เพราะว่า Center of Gravity ที่ได้เปรียบมากกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเราจะทำการทดสอบหาอัตราเร่งโดยใช้ เครื่องมือตัวนี้นะครับก็วัดจากดาวเทียมนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะวิ่งบนทางหลวงโดยที่วัด แปดสิบถึงหนึ่งร้อย หาอัตราเร่ง แปดสิบ ไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าศูนย์ถึงสี่ร้อยสองเมตรหรือว่าศูนย์ถึงแปดร้อยได้ทุกย่านความเร็วไม่จำเป็นจะต้องไปหาสนามทดสอบอะไรที่ไหนทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเรามีตัวนี้เราสามารถวัดจากดาวเทียมได้นะครับหลักการทำงานของมันก็คือเราต้องเอาตัวนี้เอาไว้ให้ดาวเทียมเห็นเราจะต้องต่อตัวนี้เข้ามาทำงานร่วมกับมือถือนะฮะซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเป็นตัว record ได้นะครับอันนี้ก็คือการแข่งขันแบบ drag หรือว่าวิ่งบนถนนนะฮะซึ่งเราเซตไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็คือ สี่ร้อยสอง เมตร แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะวัด แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ แปดร้อย เมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับก็สามารถที่จะ วัดหาอัตราเร่งแล้วก็จังหวะการทำงานของเครื่องยนต์อัตราเร่งแต่ละช่วงแต่ละย่านความเร็วของรถเนี่ยได้อย่างละเอียดโดยวัดจากดาวเทียมเป็นหลักนะครับเดี๋ยวไปลองฮะว่าวันนี้ถนนโล่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรแล้ววันนี้เดี๋ยวมาดูว่าอัตราเร่งของ Cross เนี่ย มันดีมันเจ๋งยังไงนะฮะแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วก็เทียบกับรถที่เป็นในแพลตฟอร์มเดียวกันอย่าง ซี เอช อาร์ แล้วก็ Altis นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ลองดูอีกทีนึงแปดสิบไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับว่าใช้เวลาที่เท่าไหร่ เฮ้ยเอ้ยดีขึ้นครับนี่นะ เก้าจุดเก้าสอง วินาที แบบ quarter mile นะครับสี่ร้อยสองเมตรไปดูกัน เร็วไหมถือว่าเร็วไหม รถบ้านเนาะ ได้อยู่ เก้าศูนย์ ครับหลังจากที่ได้ ขับมานะ ก็มาวัดหาอัตราเร่งนะครับก็อย่างที่เห็นกัน
ครับ
เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าอัตราเร่งนั้นเป็นอย่างไร นะครับเป็นที่พอใจไหมแต่โดยรวมต้องบอกว่า
ครับ
เป็นรถที่ นุ่มนวลเหมาะกับครอบครัวนะฮะ
ครับ
นุ่มนวลขับสบายพวงมาลัย นิ่งคมประหยัดประหยัดมากๆไฮบริดคันนี้ประหยัดมากๆนะฮะ
อ่าประหยัด
เป็นรถที่เอาจริงๆเนี่ย ใช้ในกิจกรรมครอบครัวไปทำงานเดินทางท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์
ครับ
ประหยัดมากๆคุ้มมากๆกว้างขวางนั่งสบายนะครับขับสบายท้องสูงหลังคาสูง ช่องวางขาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบจริงๆ
ชอบ ครับ
นะครับส่วนที่ให้ดูอัตราเร่งในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่านอกจากมันครบแบบนี้แล้วเนี่ย มันขับสนุก
อ่า
ในระดับหนึ่งนะ
อัตราเร่งก็มัน
ต้องบอกว่ามันขับสนุกระดับหนึ่งมันไม่ใช่รถแข่งมันไม่ได้แต่ว่ามันวิ่งได้ขนาดนี้นี่ถือว่ามันสุดยอดแล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่าเวลาเร่งแซงอะไรอย่างงี้ก็
อัตราเร่งแซงเนี่ยบอกเลยว่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดนั่งเนี่ยนี่นั่งมานี่มาสองคนอุปกรณ์เต็มหลังรถ
อ่าดีเลย ครับ
อัตราเร่งยังได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆใกล้เคียงกับชีวิตความเป็นจริง
ครับ
นะครับ
แล้วก็
ใช้งานเนี่ยสบายประหยัดน้ำมันมากๆนี่ใช้มาใช้มาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ครึ่งถังเลย
อ่า ครับแล้วก็อันนี้พี่เรื่องที่ชอบอีกอย่างก็คือว่า
นะครับ ครับ
กล้องรอบรถ
อ่านะครับ
อ่า แล้วก็ความปลอดภัย
เมื่อเมื่อเราขับรถอยู่เนี้ย เราขับธรรมดากล้องก็จะไม่ขึ้นจะไม่จะไม่มีการทำงานของกล้องเมื่อที่เราชะลอความเร็วกะทันหันกล้องจะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอรอบรถเลย
อ่า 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 อ่า
ว่าให้เราดูว่ารอบรถนั้นมีอะไรผิดปกติไหม
ครับครับ
นี่คือหนึ่งในความปลอดภัยที่ Toyota มีให้นะครับอย่างอื่นมีเยอะแยะมากมาย
อ่า แล้วก็เวลาแบบว่า ก้ำกึ่งว่ามันเบียดไม่เบียดอะไรเงี้ยสามารถเลือกวิวกล้องได้ด้วยว่าจะเอากล้องข้างหรือเอา
อ่านะครับอย่างจุดบอดด้านหน้าเนี่ยด้านซ้าย
อ่า
ด้านหน้านะครับด้านตรงล้อซ้ายเนี่ยคนขับมองไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะมีกล้องมาช่วยแก้ไขจุดบอดเหล่านี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอางี้สรุปโดยรวมนะสำหรับ Toyota Cross เลือกเอาว่าคุณชอบไฮบริดหรือไม่ชอบไฮบริดนะครับแต่ไฮบริดก็แพงขึ้นแต่ประหยัดกว่า
อ่าฮะ ครับ
นะอัตราเร่งดีเพราะว่าได้มอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยในรอบต้น
ครับ
นะแล้วก็รอบปลายก็ช่วยกันแต่
อ่า
ราคาสูงกว่าสำหรับไฮบริด
อ่า
ถ้าใครชอบไฮบริดซื้อไฮบริด
อ่า
ประหยัดกว่าแน่นอนนะครับ
อ่าซื้อเทคโนโลยี
ใช่
อ่าครับ
นะก็วันนี้ก็ต้องฝาก Toyota Cross คันนี้ไว้ด้วยนะครับรวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกข้อความไว้ก่อนล่วงหน้าเลยวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับและสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ